ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพ เสียงที่ท่านฟังอยู่นี้ก็คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมพาท่านไปเที่ยวงานเกษตร แล้วก็แนะนำให้ท่านมาขอเอกสารที่เขาแจกในงานมีเยอะแยะ แล้วก็กำลังยกตัวอย่าง เรื่องการเลี้ยงแพะ โดยจากเอกสารที่เขาแจกให้เนี่ย ก็มีการแพะเนื้อแพะนม แพะเนื้อก็มีพันธุ์บอแพะแองโกลนูเบียน แองโกลนูเบียนนะครับ ซึ่งแองโกลนูเบียนนี่ก็ เก่งทั้งเนื้อทั้งนม นะฮะแล้วเวลาจะเลี้ยงจะเลี้ยงแบบผูกล่ามกินวัชพืช หรือจะเลี้ยงปล่อยแพะหาอาหารเองหรือจะเป็นแพะขังคอกหรือจะเรียกแพะขุนหรือจะเลี้ยงไว้ในสวนเช่นสวนยางพาราสวนมะพร้าวสวนปาล์มน้ำมันอย่างนี้เป็นต้น คราวนี้เราจะจัดการดูแลแพะเนื้ออย่างไง ก็อย่างกรณีของการเลี้ยงดูพ่อพันธุ์ ลูกแพะเพศผู้ นะฮะ หรือว่าแพะออกลูกมา พอมีลูกตัวผู้ พออายุสามเดือน ท่านต้องแยก ลูกตัวผู้ออกมา ทำไมทำไมต้องแยกออกมา เพื่อป้องกันไม่ให้แพะ รุ่นผสมพันธุ์กัน ก่อนอายุที่มันเหมาะสม ไม่งั้นแพะรุ่นมันผสมพันธุ์กันก่อน มันยังไม่ถึงเวลาผสมแยกออกมาซะ นะเพราะฉะนั้น พอแพะหนุ่ม ที่จะเริ่มใช้ผสมพันธุ์ได้นั้น ควรมีอายุสิบเดือนขึ้นไป พ่อแพะที่สมบูรณ์ จะสามารถคุมฝูง ผสมพันธุ์ในอัตรา หนึ่งต่อยี่สิบห้า นะครับหนึ่งต่อยี่สิบห้าตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียยี่สิบห้า ส่วนแพะเพศผู้ที่ไม่ต้องการ เก็บไว้ทำพันธุ์จะด้วยลักษณะอย่างไรที่มันไม่ดีไม่อะไรก็แล้วแต่ เราก็อาจจะตอนหลังจากหย่านม หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เพื่อ สามารถจัดการฟาร์มได้ง่าย คือถ้าปล่อยไว้ มันก็จะผสมกันมั่วไปหมด และบางทีลูกมันก็ไปผสมกับแม่มันอย่างนี้ก็จะทำให้เกิดสายเลือดชิด นะครับเราก็คัดไว้สักตัวหนึ่ง เราเลี้ยงแพะกี่ตัวล่ะมันคุมได้หนึ่งต่อยี่สิบห้านะฮะ ทีนี้ถ้าเราจะเลี้ยงดูแพะแม่พันธุ์ ลูกแพะเพศเมีย ที่เราดูแล้วเอ๊ะลักษณะดี เราก็ต้องแยกจากตัวผู้ ตั้งแต่อายุสามเดือน เพื่ออะไร เพื่อป้องกันการผสมกันก่อนกำหนด แพะสาวควรจะเริ่มให้ผสมพันธุ์ได้ หลังจากเลี้ยงไว้แล้ว ในช่วงอายุประมาณ แปดถึงสิบ เดือน นะครับ ระยะเวลาที่ เหมาะสม ในการผสม ก็คือ หลังจากแม่แพะ แสดงอาการเป็นสัด สิบสอง ชั่วโมง นะฮะ แสดงอาการเป็นสัดที่ภาษาฝรั่งใช้คำว่า heat H E A T เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นพอมันแสดงอาการเป็นสัด สิบสอง ชั่วโมง ถ้าแม่แพะแสดงอาการเป็นสัดอีก นะครับ ภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน แสดงว่า ผสมไม่ติด นะฮะ หมายว่าพอมันแสดงอาการเป็นสัด สิบสอง ชั่วโมง เราผสมเลย ทีนี้ถ้าเผื่อว่าภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน อ้าว เป็นสัดอีกแล้ว อันนี้แปลว่าไอ้ที่ผสมไปแล้วไม่ติด นะครับ ก็ต้องผสมใหม่ แล้วแม่แพะจะมี อายุการอุ้มท้องเนี่ย ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด วัน นะฮะ ถ้าลองเอาสามหารสิ สาม สี่ สิบสอง นะฮะ สาม ห้า เท่าไหร่ <laughs> ก็ ประมาณ สี่ เดือนกว่าๆนะครับ หรือประมาณ ห้า เดือน ประมาณ สี่ เดือนครึ่งถึง ห้า เดือนนะ ประมาณนั้น แม่แพะที่ให้ลูกแล้ว พอให้ลูก สามารถผสมพันธุ์ได้อีก หลังจากคลอดลูกแล้ว สอง เดือน ออกลูกแล้ว สอง เดือน ผสมได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้น การเลี้ยงแพะก็ สามารถที่จะให้ลูกปีหนึ่งหลายตัว แต่ถ้าเลี้ยงวัว เลี้ยงควายก็ปีหนึ่งก็ประมาณตัวเดียว นะครับ ทีนี้พอเราได้ลูกมา การดูแลลูกแพะระยะดูดนม นะฮะแล้วก็ระยะหย่านม คือเมื่อตอนแรกเกิดมานี่จำเป็นมากนะครับ ท่านจะต้องให้ลูกแพะ ได้กินน้ำนมเหลือง ที่เขาเรียกว่าโคโลสตุม นะฮะ น้ำนมเหลืองหรือนมน้ำเหลือง ถ้าเรียกนมน้ำเหลืองดูไม่น่ากิน เขาเรียกน้ำนมเหลือง คือหลังจากคลอดมาปั๊บภายในสิบห้านาทีเนี่ย ต้องกินเลย ถามว่าทำไม มันสำคัญมากครับ เพราะว่าน้ำนมเหลืองนั้น มัน จะช่วย ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันโรค นะเป็นอาหารมันเป็นอาหารที่ช่วยภูมิคุ้มกันโรค ออกฤทธิ์ช่วยระบายอาการท้องผูก แล้วก็ เป็น แล้วก็ ทำให้มีปัญหาในการเลี้ยง นะครับ เพราะฉะนั้นนมน้ำเหลืองที่ ให้นั้นจะดูดซึมได้ดีที่สุด ในระยะแรก เกิดเท่านั้น ถ้า อายุมากขึ้นการดูดซึม นมน้ำนมน้ำเหลืองก็จะน้อยลงน้ำนมเหลืองเนี่ยก็จะน้อยลง นะและพออายุสามวันลูกแพะก็จะสร้างภูมิคุ้มกันโรคขึ้นมาเอง นะครับ ทีนี้อย่างตัวที่ผมซื้อมา ผมก็บ่นกับลูกน้องว่าไม่รู้อีตอนเกิดมานะครับ ช่วง แรกเนี่ยก็คือภายในสิบห้านาทีนั้น เขาได้ให้กิน นมน้ำเหลืองหรือเปล่าหรือน้ำนมเหลืองหรือเปล่า ก็ยังมีอาการถ่ายท้องอยู่ นะครับ การจัดการอาหารแพะ คราวนี้ก็ต้องดูไป ว่าแพะอะไรถ้าแพะตั้งท้อง เราก็ให้อาหารอย่างพอเพียง ที่แม่แพะจะนำไปเป็นส่วนหนึ่งในการเลี้ยงลูก ในท้องแล้วก็สะสมเป็นไขมันใช้ในการก่อนคลอด กรณีแพะสาวซึ่งยังโตไม่เต็มที่ พอคลอดลูกและให้น้ำนมจำเป็นต้องให้ปริมาณอาหารเพิ่มขึ้นเพื่อจะได้นำไปช่วยการเจริญเติบโตของตัวเองแล้วก็ช่วยผลิตน้ำนม อาหารข้นสำหรับ แม่แพะอุ้มท้องก็ประมาณ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเจ็ด กิโลกรัม ต่อตัวต่อวัน หกถึงเจ็ด ขีดนะครับ ส่วนแม่แพะเลี้ยงลูก เมื่อกี้ตั้งท้องนะ แม่แพะเลี้ยงลูกระยะ สองสัปดาห์ หลังจากคลอดนะฮะ ไม่จำเป็นต้องให้อาหารข้น เพราะลูกแพะยังเล็ก กินนมน้อย แต่หลังจากนั้น หลังจากสองอาทิตย์ ควรให้อาหารข้น หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว นะก็ลองไปคำนวณดู หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เพราะปริมาณน้ำนมจะค่อยๆเพิ่มขึ้น และจะสูงสุดในสัปดาห์ที่ห้าถึงที่เจ็ดหลังคลอด ส่วนแพะพ่อพันธุ์ แพะพ่อพันธุ์ที่ ไม่ได้ใช้ผสม เราก็ให้กินหญ้าในแปลงอย่างเดียวก็พอแล้ว ถ้าไม่มีแปลงหญ้าก็ให้หญ้าแห้งคุณภาพดีและอาหารข้นวันละ ศูนย์จุดเจ็ด กิโล นะครับก็คือเจ็ดขีด พ่อแพะก่อนเข้าฤดูผสมพันธุ์ นะหรือปล่อยเข้าไปคุมฝูงประมาณสองอาทิตย์ ควรจะให้อาหารข้นวันละ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเก้า กิโลและให้กินไปตลอดจนกว่าจะงด ใช้ในการผสมพันธุ์ นะครับ อ่าคราวนี้ไปดูลูกแพะก่อนหย่านม น้ำนมนั้นเป็นอาหารที่ดีที่สุด ลูกแพะควรจะได้รับ น้ำนมเหลืองจากแม่ อย่างเพียงพอใน สองถึงสาม ชั่วโมงแรกหลังคลอด ถ้าไม่ได้รับจากแม่ก็ควรให้ดูดจากขวด นะลูกแพะกำพร้าหรือถูกแยกจากแม่ที่คลอดลูก มากเกินไป หรือแม่เป็นโรคเต้านมอักเสบ จะใช้วิธีรีดน้ำนมจากแม่แพะตัวอื่นหรือใช้นมโค หรือจะเป็นนมผง ละลายน้ำมาให้ลูกแพะกิน แล้วก็ควรจะฝึกให้ลูกแพะกินอาหารหยาบอ่อนๆนะครับอาหารข้นเพื่อลูกแพะอายุสามเดือนก็จะเริ่มหย่านม นะครับ คราวนี้ลูกแพะหลังหย่านม ก็ สามารถที่จะกินอาหารได้หลากหลายทั้งอาหารหยาบอาหารข้น นะลูกแพะหย่านมหลังสามเดือนเนี่ยนะฮะ ก็มามักจะมีน้ำหนักลดลงเนื่องจากว่ากินอาหารได้น้อยก็ควรจะให้อาหารข้น ที่มีโปรตีนสูง นะ สำหรับเพศเมียที่เก็บไว้ทำพันธุ์แล้วก็ไม่ควรให้อาหารมากเกินไปเพราะว่าจะทำให้แม่แพะนั้นอ้วนเกินไป นี่ก็เป็นเรื่องของการเลี้ยงแพะซึ่งก็ยังเหลือเรื่องเกี่ยวกับ โรคที่สำคัญของแพะที่ต้องทราบกันต่อไปนะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมาสี่สิบปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน